Was denn? Du schon Gabel und Löffel, Messer essen oder?
ใส่มาวันนี้ลุงใช้แล้วนะคะแมสที่ส่งมานะขอบคุณพี่หวานมากๆนะคะ ลุงใช้อันสีดำ อ๋อเล่งตายพี่ว่านขอบคุณพี่ว่านมากนะคะแมสที่ส่งมาให้นี่ลุงใช้สีดำน้องเจมยกเลยที่ไอ้แมสของป้าป้านะ สวยดูเขาส่งมาให้เห็นไหมนี่เป็นกองสมาคม
Aber ich wollte bloß da draufstehen.
Ja, ja. Warte, wir schieben die Pommes ein.
Das ist doch ein bisschen.
Warte. Pommes auf Serviette.
Also jetzt
Moment.
schieben, ne?
Burger drauf. Und die Pommes kannst du ja von der Serviette aus so essen.
Ja, es geht ja.
Ketchup hast du hier.
Ketchup haben wir da.
Wow.
Nee, richtig hart.
Was? Ketchup oder was?
น้องเจมมาม่ามีแค่จับในตู้ลูก
Ja. Ich habe immer in Erinnerung gehabt, dass, oh nee, das war das Gemüse da drin. Ich habe immer gedacht, da gab es Gemüse.
แหม่มกะปิชันนี่ Life in Germany สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หลายหลายคอมเมนต์หลายๆคนติดตามนะคะ วันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาหยิบมือถือ คืออันดับแรกตื่นเช้าขึ้นมาใครเป็นหรือเปล่า หยิบมือถือมาดูก่อนนะคะ เพราะว่ามือถือนอนก็ถืออยู่นะคะ เพราะว่าแหม่มทำทุกอย่างกับมือถือเครื่องเดียวนะคะ ถ่ายคลิปตัดต่อคลิป ตอบคอมเมนต์ดูหนังฟังเพลง ถ่ายรูปทุกอย่างอยู่ในมือถือเครื่องเดียวนะคะ ก็คือมีโน้ตบุ๊กนะที่น้องเจมเอามาให้แล้วก็เครื่องเก่า แต่มันไม่มีโปรแกรมมาทำตัดต่อหรือถ่ายคลิปอะไรนะคะ แล้วก็ทำไม่เป็นด้วยก็ยังฝึกอยู่นะคะ ทุกคนอันนี้ก็แหม่มมามุมใหม่นะคะ เพราะว่าลุงไม่อยู่นะคะ น้องเจมมารับพ่อไปหาหมอตั้งแต่เช้าแล้วนะคะแหม่มก็ได้ลงมาตอนเช้ามานั่งที่ห้องนั่งเล่น ที่จริงก็เนี่ยค่ะ บันไดเดี๋ยวแหม่มให้ดูบันไดนะแล้วก็นี่ก็เป็นบันไดที่ขึ้นไปแล้วตรงห้องที่แกนอนพอดีนะคะ ตอนเช้าก็จะลงมานั่งมาทำอะไรตรงนี้ก็ไม่ได้เพราะว่าเสียงก็จะดังตรงไปที่ห้องนอน แล้ววันนี้แกไปหาหมอ น้องเจมมารับพ่อไปหาหมอตั้งแต่เช้านะคะ ก็คงจะ เที่ยงนู่นแหละกว่าจะกลับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาพูดคุยเม้ามอยกันก็มาพูดคุยเม้ามอยกันในมุมใหม่นะคะ ทุกคนก็นี่ก็เป็นมุมห้องนั่งเล่นของเราในส่วนข้างล่างนะคะ ก็ประตูนี้ก็เป็นประตูเลื่อนนะคะ เนี่ยนะคะ เปิดไปก็ข้างหลังโน้นเป็นครัวนะคะ ที่แหม่มเล่าให้เพื่อนๆฟังเมื่อคลิปก่อนโน้นว่าอยากจะลงมาทำสมูทตี้ทำอาหารไทยหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้มันทำไม่ได้ เพราะว่าครัวอยู่ตรงนี้ถึงแม้ว่าปิดประตูแล้วประตูเนี้ยเป็น กระจกนะคะเป็นกระจกบางๆนะคะ มันเก็บเสียง ไม่ได้นะคะเก็บเสียงไม่ได้แล้วก็ตรงไปห้องนอนนั่นแหละค่ะไม่ต้องเท้าความเยอะก็มานั่งตรงนี้ปกตินะก็ใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ทั้งวันนั่นแหละค่ะเวลาแกตื่นแล้วเราก็เนี่ยดูทีวีฟังเพลงนู่นนี่นั่นอะไรก็ตรงนี้แต่ในช่วงเช้าที่แกยังนอนอ่ะแล้วแกเป็นคนที่นอนตื่นสายตื่นเที่ยงตื่นบ่ายอะไรอย่างนี้นะคะมาต่อกันเรื่องอะไรดีจริงๆแล้วนะคะ จริงๆแล้ววันนี้แหม่มอยากจะ ทำคลิปขนมก็พูดไปตั้งหลายครั้งแล้วนะแต่ดูหลายครั้งแล้วก็ไม่ค่อยมีใครสนใจ <laughs> ไม่ค่อยมีใครสนใจก็จริงเนาะเวลาเราอยากจะทำอาหารหรือทำขนมหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ไปช่องนั้นโดยตรงเลยที่เขาทำอาหารที่เขาแชร์สูตรต่างๆเนาะที่จริงแต่ทีนี้แหม่มได้สัญญากับน้องคนหนึ่งไว้ตั้งหลายวันแล้วนะคะแล้วเขาก็ทำตามหลายคลิปแล้วเขาบอกฝึกทำอาหารฝึกทำขนมตามแหม่มได้ง่ายเพราะแหม่มเป็นคนที่ไม่ชอบทำอะไรยากๆนะทำง่ายๆเร็วๆกินได้จริงและอร่อยจริงหลายๆอย่างหน้าตาไม่สวยดูไม่ดีอะไรอย่างนี้นะคะแต่ก็รสชาติอร่อยนะ แล้วเดี๋ยววันนี้ก็ไม่รู้จะได้ลงหรือเปล่าแต่ตัดคลิปไว้แล้วนะคะแต่ยังไม่ได้ตรวจสอบว่าโอเคไหมแล้วถ้ายังไงก็อาจจะมาลงให้ดูนะคะทำคลิปคุกกี้เอาไว้2อย่างค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนคุกกี้ที่ทำไว้เมื่อวันก่อน อันที่เป็นช็อกโกแลตชิพที่เป็นช็อกโกแลตชิพข้างบนนี้นะคะที่โกงค่ะอันนี้ไม่ได้ทำอันนี้ซื้อมาแต่เอามาใส่ไว้หลากหลายแต่2อย่างเนี้ย2สี กับ แบบเนี้ยรสส้มเนี่ยทำเองค่ะแล้วเดี๋ยวถ้าใครสนใจก็รอดูคลิปนะคะเอาเป็นคลิปเบรกแล้วกันนะคะแล้วคุกกี้นี้ก็นิยมทำกันช่วงคริสต์มาสแหม่มก็จะทำใส่โถแบบนี้ไว้ทุกๆปีเลยนะคะหมดแล้วก็เติมแล้วก็จะใส่ถุงไปแบ่งเพื่อนบ้านบ้างน้องๆบ้างนะคะหน้าตาก็ไม่ค่อยสวย professional สักเท่าไหร่นะแต่ความอร่อยเนี่ยอร่อยจริงๆนะ <laughs> ขี้โม้อีกแล้วเนี่ยโถเนี้ยร้านมือสองนะคะ3 ยูโรเอง3 ยูโรก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะคูณ35นับไปคิดเลขไม่ถูกเนี่ยแล้วก็ได้แก้วมาด้วย1ชุดนะคะน่ารักเนาะเนี่ยไม่ต้องไปซื้อของใหม่แพงๆอ่ะของมันยังดีอยู่เอามาใส่เครื่องล้างจานก็โอเคมาค่ะมาคุยกันต่อวันนี้ก็มาพูดคุยเล่าแชร์ประสบการณ์ชีวิตกันอีกแล้วนะคะมาพูดคุยให้กำลังใจหรือมาแชร์ประสบการณ์กันด้วยนะคะชอบมากๆเลยต้องขอบคุณมากๆนะคะได้อ่านของหลายๆคนแล้วก็มีกำลังใจมากขึ้นหายเครียดหายเหงามากขึ้นนะคะก็ดีนะคะที่หลายๆคนสละเวลามาเขียนคอมเมนต์มาทักทายมาให้กำลังใจหรือมาติมาว่ามาอะไรก็แล้วแต่นะคะทุกคนก็ให้เวลาเหมือนกันนะคะ ค่ะวันนี้แหม่มก็จะมาเล่าต่อนะคะ ก็ยังอยู่ที่ลุงเหมือนเดิมนะไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะก็ยาวไปยาวไปนะแล้วลุงก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะก็ทุกอย่างก็คุยกับแกก่อนแล้วว่าเนี่ยพูดเรื่องนี้เรื่องนี้นะเอาเรื่องนี้มาแชร์นะอะไรเงี้ยลุงก็กรองก่อนนะคะคัดกรองแล้วว่าใช้คำพูดแบบไหนคุยถึงใครมีชื่อใครบ้างแล้วพาดพิงถึงใครหรือเปล่าเราเล่าให้แกฟังก่อน ทุกๆเรื่องนะก่อนที่จะมาทำคลิปเล่าแบบนี้นะคะ ก็เล่าเป็นภาษาเยอรมันให้แกฟังนะแล้วแกบอกอุ๊ยตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้เยอะไปอุ๊ยตรงนี้น้อยไปใส่รายละเอียดลงไปอีกนิดนึงตรงนั้นไม่ได้เธอจะไปเอ่ยชื่อใครไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะค่ะวันนี้ก็มาแชร์ต่อนะคะเกริ่นมาซะยาวน่ารำคาญที่เราพ้นวิกฤต
หลังจาก ไปฝันกันค่ะ
ล้มละลายมาแล้วนะคะ6ปีที่กับคำว่าบุคคลล้มละลายนะคะซื้ออะไรก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้แล้วช่วงนั้นก็
อยู่
burn out นะเครียดแล้วก็ป่วยนะก็เลิกทำงานไปเลยนะคะไม่ได้ทำงานมันก็มีข้อดีข้อเสียนะคะคือลุงไม่ได้ไปทำงานเลยแล้วก็ช่วงนั้นก็เหมือนคนตกงานใช่ไหมคะก็ไม่ได้ทำงานเพราะว่าทำไปก็เงินก็โดนหักหมดเลยนะคะเขาก็จะหักไปให้เจ้าหนี้นะเรียกลูกว่าเจ้าหนี้นะก็นั่นแหละข้อดีข้อเสียนะคะข้อเสียก็คือ หาเงินเข้าบ้านไม่ได้หามาเท่าไหร่เขาก็จะหักให้เหลือแค่เฉพาะ limit ที่เขาให้นะคะข้อดีก็คือลุงก็ มีเวลานะคะลุงก็อยู่บ้านแล้วก็มีเวลาให้เจมมากขึ้นนะคะก็พาเจมไปเข้าสมาคมกีฬาพาไป ว่ายน้ำเล่นกีฬาปั่นจักรยานอะไรต่างๆนะคะก็มีเวลามากขึ้นก็ทำให้จิตใจแกดีขึ้นเพราะว่ามีกิจกรรมครอบครัวมาช่วยด้วยนะคะแล้วแหม่มก็ลดความเก่งความสามารถไม่ได้เก่งมากสามารถมากอย่าเพิ่งบันไส้แต่ว่าลดลงนะคะอย่างเช่นทำอะไรได้เองอ่ะก็บอกลุงว่าทำไม่ได้ช่วยทำหน่อย ตรงนี้ไปตรงนั้นก็ขับรถเองได้ก็บอกลุงว่าขับไปให้หน่อยแล้วก็แกก็จะได้มีเรียกอะไรมีกำลังใจนะเราไม่ได้มองแกเป็นคนหมดค่าไม่ใช่หมดเงินหมดงานล้มละลายแล้วหมดค่าแหม่มก็ให้กำลังใจแบบนี้แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะที่แหม่มสร้างเหตุการณ์สร้างเรื่องขึ้นมานะคะให้ลุงฟื้นตัวจากการเครียดซึมเศร้าในช่วงนั้นนะคะก็คือการทัวร์จักรยานกับเจมนะคะแหม่มไม่ได้ไปด้วยตอนนั้นแหม่มก็แนะนำลุงว่า เนี่ย ลุงพาเจมไปทัวร์จักรยานสิลุงก็ชอบปั่นจักรยานมากๆเลยนะคะลุงอะชอบปั่นแบบก็เรียกอะไร mountain bike ใช่ไหมที่จักรยานภูเขาอะลุงมีอยู่คันหนึ่งนะคะ แกชอบมากๆเลยแบบแล้วเบามากๆนะจักรยานแกคันนั้นนะเมื่อก่อนบ้านที่แกอยู่นะอยู่ติดภูเขาอยู่ในแหล่งที่คนไปเล่นสกีกันนะคะแกก็จะมีพวก mountain bike มีสกีลุงชอบกีฬามากๆเลยนะคะเล่นสกีเล่น mountain bike ขับมอเตอร์ไซค์ขับรถแข่งด้วยนะคะตอนหนุ่มๆนี่ลุงเป็นนักแข่งรถด้วยนะลุงชอบที่ชอบขับรถมากๆเลยนะคะไม่ว่าไปเที่ยวประเทศไหนนะแกก็จะต้องเช่ารถขับนะคะนะแกเป็นคนที่ชอบขับรถมากๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เนาะ ในขณะนี้วันนี้แกขับรถไม่ได้แล้วนะเป็นอะไรที่เครียดมากๆแล้วแกรับไม่ได้ทุกวันนี้ก็นอนเครียดเหมือนตอน6ปีนั้นเหมือนกันนะคะมาออกนอกเรื่องอีกแล้วมา มีอยู่ปีหนึ่งนะคะแหม่มก็สร้างเรื่องสร้างเหตุการณ์ขึ้นมาว่าเนี่ยแหม่มยังไม่ได้ขอพักร้อนที่ทำงานนะแล้วก็เราก็ไม่ได้มีแปลนไปไหนไกลๆแหม่มก็จะเก็บพักร้อนนี้เอาไว้หยุดในวันสำคัญสำคัญของเรานะอยู่บ้านด้วยกันอะไรอย่างนี้แล้ว ปิดเทอมปีนี้เราก็ไม่ได้ไปไหนกันไกลๆลุงก็พาเจมไปเที่ยวสิไปทัวร์จักรยาน แกก็ชอบแล้วก็วางแผนวางแปลนกันนะว่าจะทำยังไง คือปั่นจักรยานจากบ้านเราเนี่ยที่เยอรมันเนี่ย ไปเรื่อยๆทั้งประเทศที่อยู่แถบๆนี้นะคะก็จะมีออสเตรียมีฮังการีมีอะไรแหม่มก็จำไม่ได้แล้วอยู่แถบๆนี้นะคะขี้เกียจเอาแผนที่มาไล่ให้ฟังก็เนี่ยที่ปั่นจักรยานถึงกันนี่นะคะวันหนึ่งเขาปั่นกันเป็น100 กิโลเมตรเลยนะคะตอนนั้นเจมก็ยังเล็กอยู่แล้วก็ไปกับพ่อ2คนนะคะ สิ่งนี้ที่แหม่มสร้างเหตุการณ์ขึ้นมาก็คือ 1 อยากให้ลุงหายเครียดหายป่วยหายคิดมากให้มีกิจกรรมทำ 2 กระชับความรักความสัมพันธ์กับเจมมากขึ้นนะคะพ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงได้อยู่ด้วยกันเพราะตั้งแต่รู้จักกันมาตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยก็อยู่ด้วยกัน3คนตลอดเลยนะคะก็อยากให้มีโมเมนต์เขาอยู่กัน2คนบ้างว่าเขาอยู่กันได้ไหมเขารักกันชอบกันเกลียดกันหรือมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าเราจะได้เอาตรงนั้นมาแก้ไขหรือปรับตัวกันนะคะจากนั้นก็เริ่มนะคะลุงก็เริ่มจับจักรยานไม่ใช่เป็นจักรยานที่แพงหรูหราอะไรมากสำหรับทัวร์ต่างประเทศนะคะก็เป็นจักรยานง่ายๆธรรมดาธรรมดาแล้วตอนนั้นเจมก็ เอาจักรยานของแม่ไปนะคะซึ่งมีแค่ไม่กี่เกียร์เองนะรู้สึกจะมีแค่ 4-5 เกียร์เองนะของแม่จากที่บ้านทุกคนก็เก็บกระเป๋าเสื้อผ้าที่จำเป็นต้องใช้ใส่ท้ายจักรยานแล้วก็เริ่มปั่นออกไป แล้วทุกวันเขาก็จะส่งข้อความมาบอกและจะโทรมาบอกว่าตอนนี้เขาถึงไหนถึงไหนแล้วนะคะตอนนั้น2อาทิตย์นะคะเขาปั่นไปเที่ยวไป2พ่อลูกนะคะจุดเปลี่ยนให้เขารู้สึกดีขึ้นแล้วก็มีค่าในตัวเองมากขึ้นแหม่มก็บอกว่าแหม่มไม่ได้พักร้อนนะแล้วก็เก็บพักร้อนนี้เอาไว้ไปพักในช่วงเวลาอื่นแล้วช่วงเจมปิดเทอมเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปไหนกันอยู่แล้วนะให้ลุงอ่ะอยากให้ลุงอ่ะพาเจมไปปั่นจักรยานที่หลายๆคนเขาทำกันในช่วงหน้าร้อนนะคะพาลูกปั่นจักรยานไปโน่นนี่นั่นแต่ทริปปั่นจักรยานของเขา2คนเนี่ยเป็นการปั่นที่ยาวมากๆนานมากๆใช้เวลา2อาทิตย์กับ5ประเทศนะคะทุกคนแล้วทุกๆวันเวลาเขาปั่นไปถึงจุดหมายที่โรงแรมเนี่ยเขาก็จะเริ่มตอนเช้าแล้วก็ไปจบตอนเย็นทุกวันนะคะพอตอนเย็นปุ๊บเขาก็จะโทรมาบอกว่าวันนี้เขาถึงไหนละอยู่ที่ไหนแล้วมีเหตุการณ์อะไรบ้างนะคะ แล้วแหม่มก็รอฟังทุกๆวันเลยนะคะว่าพัฒนาไปในทางที่ดีไหมหรือว่าแย่ลงป๊าป๊าอาจจะรำคาญเจมส์เจมส์อาจจะรำคาญป๊าป๊าเพราะว่าไปกันสองคนพ่อลูกแล้วก็เป็นแบบวิบากมากนะคะปั่นจักรยานเนาะเจมใช้จักรยานแม่เพราะว่าจักรยานของเจมเนี่ยคันเล็กแล้วก็ไม่มีเขาเรียกกันไม่มีตะกร้าใส่ของข้างหลังก็เลยเอาของแม่ไปใช้แล้วของแม่ก็เป็นจักรยานผู้หญิงธรรมดาเล็กๆประมาณ 4-5 เกียร์เองนะ นั่นแหละค่ะทีนี้เขาก็ไปกันสองคนแล้วทุกวันก็จะโทรมาบอกแม่ว่า ทำอะไรกันบ้างแล้ววันหนึ่งฟังแล้วแบบประทับใจมากๆเลยนะคะน้องเจมส์โทรมาบอกว่าจักรยานของป๊าป๊าวันนี้ยางแตกมาม่าแล้วป๊าป๊าก็ปั่นต่อไม่ได้ต้อง เข็นนะคะต้องเข็นไปหาที่ซ่อมยานไปหาที่ซ่อมนะคะแล้วทีนี้เราปั่นไปมันเป็นป่าข้าวโพดมาม่าแล้วแดดก็ร้อนมากช่วงนั้นเป็นเดือนรู้สึกจะเดือนสิงหาหรือกันยานะคะเจมก็บอกว่าแต่เจมเอาจักรยานของเจมให้ป๊าป๊านะหม่าม้าแล้วป๊าป๊าก็ไม่เอาแล้วก็บอกว่าให้เจมปั่นไปทีนี้เจมก็บอกป๊าป๊าว่าป๊าป๊าปั่นจักรยานนี้นะเพราะว่าเจมตัวเล็กแล้วก็ตัวเบาเจมก็จะปั่นจักรยานยางแตกของป๊าป๊าน่ะได้ให้ป๊าป๊ามาใช้ของเจมแล้วเราก็ปั่นไปหาที่เราจะซ่อมจักรยานได้ก็ทำตามแล้วก็ปั่นของเจมแล้วเจมก็ปั่นแล้วก็ไปกันถึงจุดหมายนะคะไปซ่อมจักรยานแล้วพอไปถึงที่นั่นเขาก็หาที่พักอะไรกันแล้วก็โทรมาบอกอีกนะคะว่าเนี่ยได้ที่ซ่อมจักรยานแล้วแล้วก็ไปต่อที่เมืองอื่นได้แล้วแล้วก็ต่อไปที่เป้าหมายในแต่ละวันนะคะวันละ100 กิโลเมตรนะคะปั่นกันเนี่ยเยอะมากๆบางวันก็เกินนั้นบางวันเจมบอกว่าปั่นกันจนมืดเลยนะคะแล้วก็ไม่มีที่พักทริปจักรยานทริปนั้นนะคะเขาไม่ได้จองที่พักล่วงหน้าเขาก็จะมีแผนที่ทำการบ้านไปก่อนแล้วว่าวันนี้เราจะปั่นจากที่ไหนไปที่ไหนแล้วแถวนั้นมีโรงแรมอะไรบ้างพอไปถึงที่นั่นก็จะ walk in เข้าไปถามไปหาเลยนะคะจากที่เหตุการณ์จักรยานยางแตกลุงก็บอกว่าโอ้ประทับใจมากเลยอ่ะเจมเสียสละให้ป๊าป๊าขับปั่นจักรยานของตัวเองแล้วตัวเองไปปั่นอันยางแตกแล้วก็ยังมีอีกนะคะที่เจมเล่าให้ฟังระหว่างทริปปั่นจักรยานนั้นนะคะแหม่มจะยกข้อน่ารักน่ารักมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะครั้งหนึ่งแล้วเจมก็บอกว่าน้ำหมดนะคะน้ำที่เตรียมไปวันนั้นแล้วอากาศมันร้อนมันเป็นช่วงฤดูร้อนนะคะที่เยอรมันบางปีเนี่ยเวลาฤดูร้อนก็ร้อนมากๆนะคะทุกคนก็บอกว่าเตรียมน้ำไปไม่พอแล้วทีนี้ กระหายน้ำหิวน้ำกันมากเลยนะคะแล้วเจมบอกว่าน้ำเหลืออยู่นิดเดียว แล้วเขาอ่ะก็หิวน้ำมากๆป๊าป๊าก็หิวน้ำมากๆแต่น้ำมันเหลืออีกไม่ถึงครึ่งขวดแล้วเจมก็ให้ป๊าป๊าดื่มเจมบอกป๊าป๊าว่าเจมไม่หิวน้ำเขาหาเหตุผลที่เขาจะไม่ดื่ม ก็คือทุกอย่างนะคะเราไม่ได้ปิดบังเจมนะทั้งเรื่องล้มละลายหรือว่ามีปัญหาอะไรทุกอย่างเราเล่าให้เจมฟังหมดเลยเขาจะได้รับรู้เหตุการณ์ของครอบครัวเราว่าเราอยู่ในสถานะใดแมมเคยถามเจมนะคะว่าเจมเคยรู้สึกว่าเราอยู่ในสถานะไหนเราเป็นคนจนหรือคนรวยหรือมีหรือไม่มียังไงเจมรู้สึกยังไงลูกเจมก็บอกว่าเจมรู้สึกว่าปานกลางไม่ได้จนแล้วก็ไม่ได้รวยแต่เจมไม่รู้สึกว่าขาดรู้สึกว่ามีทุกอย่างเหมือนที่คนอื่นมีก็มีความสุขกับครอบครัวนี้ก็สอนให้เจมรักป๊าป๊าดูแลป๊าป๊าแล้วก็สอนป๊าป๊าด้วยสอนให้เขารักลูกเราด้วยแต่ไม่ใช่สอนด้วยการบอกนะคะว่าเนี่ย love me love my dog love me love my son ไม่ใช่นะคะว่ารักฉันแล้วต้องรักลูกฉันด้วยไม่ใช่แหม่มก็จะสอนเขาแบบนี้นะคะก็การทำกิจกรรมด้วยกันอย่างนี้แล้วเราก็มาสังเกตว่าได้หรือไม่ได้ตรงไหนที่ขายได้นะคะกลับมาที่ทริปจักรยานนี่ก็คือการสอนให้ลูกรักป๊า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 รักลูกเหมือนกันนะคะเพราะว่าการที่เขาออกไป ทำกิจกรรมวิบากกรรมอย่างนี้สองคนเนี่ยก็ต้องช่วยเหลือกันหรือว่าไม่ชอบกันมันก็จะออกมาชัดเจนนะคะนั่นแหละค่ะแล้วก็น้องเจมส์ก็บอกว่าวันนั้นน้ำเหลือน้อยแล้วเขาก็บอกป๊าป๊าว่าเขาไม่ดื่มเขาไม่หิวน้ำให้ป๊าป๊าดื่มป๊าป๊าก็รู้แหละว่าลูกเสียสละป๊าป๊าก็บอกว่าป๊าป๊าก็ไม่หิวเหมือนกันก็อย่างนั้นเราก็เก็บน้ำนี้ไว้นะ เสร็จแล้วเจมบอกว่าถ้าเจมไม่ดื่มป๊าป๊าก็คงไม่ดื่มแล้วเจมก็เอาออกมาดื่มนิดนึงนะคะแล้วก็บอกป๊าป๊าว่าเจมดื่มแค่นี้พอแล้วป๊าป๊าดื่มให้หมดเลยที่เหลือป๊าป๊าเมื่อเห็นลูกดื่มแล้วก็ดื่มตามแล้วก็ดื่มหมดเลยนี่เป็นความน่ารักของสองคนพ่อลูกที่สร้างเหตุการณ์ขึ้นมาให้เขากระชับความสัมพันธ์ให้เขา ทำความเข้าใจกันหรือว่ารักกันนะคะก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยแล้วจากนั้นลุงก็หายเครียดหายป่วยแล้วก็รู้สึกดีขึ้นแล้วทำกิจกรรมต่างๆกับเจมมากขึ้นนะคะไปพาไปเล่นฟุตบอลไปว่ายน้ำไปเป็นนักวิ่งนะคะเจมก็เลยได้กลายเป็นนักกีฬาไปในช่วงนั้นนะคะไปอยู่สมาคมฟุตบอลเนี่ยได้เป็นกัปตันทีมนะคะแล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะภาษานักฟุตบอลนะเรียกไม่ค่อยเป็นเตะเหรอก็คือเป็นคนที่ยิงประตูได้เก่งมากรับบอลได้เก่งมากเจมเขาเป็นคนที่วิ่งเก่งมากๆเลยนะคะตอนนั้นก็เดี๋ยวจะอวดนะคะอันนี้อวดเมียฝรั่งอวดลูกอวดผัวนะคลิปนี้เอาเป็นคลิปอวดแล้วกันนะเดี๋ยวจะให้ดูถ้วยแล้วก็ดูเหรียญที่เจมมีจากนั้นเมื่อลุงเห็นว่าวิเจมเขาวิ่งเก่งเขาเล่นกีฬาเก่งแล้วเขาชอบลุงก็สนับสนุนมากขึ้นนะคะแล้วก็พาไปเทสครีทาด้วยนะคะไปวิ่งก็ได้เหรียญมาอีกเหมือนกันนะคะตอนนั้นรู้สึกว่าวิ่ง 3,000 คนนะคะเจมได้คนที่100นะคะถือว่าทำเวลาได้ดีมากๆแล้วก็ไปวิ่งอีกที่หนึ่งก็จากเป็นร้อยคนเหมือนกันนะคะเจมได้ที่2แล้วก็ได้ที่1พาไปที่ไหนเนี่ยจะกวาดเหรียญกวาดถ้วยมาให้พ่อภูมิใจทุกครั้งพ่อก็ อินไปกับกิจกรรมนั้นกับลูกจนลืมเหตุการณ์ต่างๆลืมหรือเปล่าไม่รู้แต่แหม่มขอเรียกว่าลืมแล้วกันนะคะจนลืมเหตุการณ์ของตัวเองต่างๆแล้วก็พาเจมไปเล่นกีฬาไปว่ายน้ำไปเล่นสเก็ตหลายๆอย่างเลยที่ป้อนให้ลูกในตอนนั้นนะเลยที่ป้อนให้ลูกในตอนนั้นนะคะว่าเขาชอบหรือไม่ชอบและตอนนั้น เราคิดว่าเจมชอบนะคะที่ป้อนหลายๆอย่างไปให้เขาเนี่ยเรื่องการกีฬาเนี่ยไม่ปฏิเสธเลยไม่ว่ากิจกรรมอะไรปั่นจักรยานออกนอกประเทศ 4-5 ประเทศไปว่ายน้ำไปเล่นฟุตบอลไปสเก็ตแล้วก็วิ่งนะคะทุกอย่างเลยแต่มาวันนี้ถ้าใครเห็นเจมในคลิปนะคะอ้วนมากๆเลยนะคะเพราะว่าน้องเจมปล่อยตัวมา 3-4 ปีแล้วไม่เล่นกีฬาไม่ออกกำลังกายไม่ทำอะไรเลยเพราะว่าทำงานที่โรงแรมเป็นกะแล้วเขาก็เริ่มขี้เกียจเพราะว่าบางทีมีกะดึกกะเช้าก็เด็กๆเนี่ยก็เล่นกีฬาเยอะมากๆก็อาจจะอิ่มก็ได้นะคะแหม่มก็เสียดายมากๆเลยที่เจมทิ้งเรื่องการกีฬาไปนะคะเพราะว่าตอนนั้นเจมเนี่ยฟิตมากเก่งเรื่องการกีฬามากได้เหรียญได้ถ้วยมาเยอะมากไปแข่งที่ไหนก็คือเป็นดาวอ่ะ <laughs> วิ่งเก่งนะเป็นคนที่มีพลังเรื่องราวของพ่อลูกนะคะพ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงแล้วก็จากที่ล้มละลายป่วยเครียดเหงาซึมเศร้า ไม่อยากอยู่นะคะไม่อยากมีชีวิตอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะลุงก็ได้ปรับตัวขึ้นมาด้วยการเรา support แกให้มีกิจกรรมทำนะคะมีกิจกรรมครอบครัวกับลูกกับตัวเองแล้วก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะคะจนพ้นวิกฤตก็มีแต่เหตุการณ์ดีๆระหว่างพ่อลูกก็กระชับขึ้นแน่นแคว้นขึ้นนะคะป๊าป๊ารักเจมเจมรักป๊าป๊าเรื่องนี้นี่แบบยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เลยนะคะข้อนี้เพราะว่าการที่ให้ใครคนหนึ่งมารักลูกของเราที่ไม่ใช่ลูกของเขาแล้วก็มาเจอกันตอนที่โตแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะถ้าใครจะว่าแหม่มอวดลูกอวดผัวในข้อนี้แบบยอมรับเลยนะคะข้อนี้ขอเป็นเมียฝรั่งอวดลูกอวดผัวนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่วิเศษมากๆเลยนะคะที่จะให้ลูกของเราเนี่ยไปรักพ่อเลี้ยงอย่างจริงใจ 100% แล้วก็ให้พ่อเลี้ยงมารักลูกของเราอย่างจริงใจ 100% นะคะแหม่มยอมรับนะคะความรักของเขาสองคนไม่ได้เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัตินะคะแหม่มต้องสร้างเหตุการณ์ต้องสร้างกิจกรรมนะคะให้เขาเนี่ยได้ทำร่วมกันได้เรียนรู้กันแล้วก็ได้ปรับตัวเข้าหากันนะคะนั่นแหละค่ะเรื่องของลุงกับเจมนะคะว่าเป็นยังไงมายังไงสร้างความรักความสัมพันธ์ระหว่างพ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงกันในช่วงไหนนะคะเจมก็วันนี้นะคะมารับพ่อไปหาหมอนะคะก็ให้เขารู้ด้วยว่าพ่อเป็นอะไรไปหาหมออะไรนะคะเขาก็ช่วยจริงๆแล้ววันนี้เขาเลิกงานมาตอนเช้านะคะเลิกงานมา 7 โมงเช้าแต่เขาบอกว่าไม่เป็นไรเขาไปส่งป๊าป๊าหาหมอได้แล้วก็รอรับกลับมาด้วยกันนะคะตอนนี้ก็เที่ยงแล้วน่าจะใกล้ กลับมากันคลิปนี้ก็ยาวอีกแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามแหม่มกะปิเสมอนะคะและที่สำคัญที่สุดเลยแหม่มปลื้มใจมากๆเลยนะคะที่ทุกคนเขียนคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ของตัวเองให้แหม่มได้อ่านแล้วก็แชร์กันนะคะ
เพื่อนๆคลิปนะคะ
ถ้าแหม่มตอบคอมเมนต์ช้าหรือหลงลืมขาดตกบกพร่องอะไรไปก็ขอโทษด้วยนะคะบางทีแหม่มก็ทำรีบๆๆเนี่ยอย่างเช่นคลิปนี้นะคะลุงเนี่ยมองนาฬิกาตลอดเลยเพราะว่าลุงไปหาหมอตอนเช้าแล้วก็รีบๆทำให้เสร็จนะคะครัวอะไรก็ยังเต็มอยู่เลยแล้วเดี๋ยวกลับมาก็มีจัดหญ้ายอต้านู่นนี่นั่นแล้วแกก็คงจะนอนกลางวันอีกนะคะเพราะว่าถ้าวันไหนแกตื่นเช้าอย่างเช่นมีนัดหมอวันนี้นะคะแกก็จะนอนกลางวันนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ชมทุกๆคลิปของแหม่มแล้วก็ พูดคุยทักทายให้กำลังใจกันแล้วก็แนะนำติชมกันมานะคะขอบคุณจากใจมากๆเลยนะคะขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงขอให้ปลอดโรคปลอดภัยนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านที่ทำที่สำคัญที่สุดขอให้ไม่มีปัญหาใดๆในชีวิตเลยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ Tschüss, auf Wiedersehen.
ไหนไหนไหน
ตรงไหน Deutschland?
Ja. <laughs> Wir sind
Ja.
Schiene aufsteht.
<laughs>
<laughs> Deutschland. นะป๊าป๊านอนไม่หลับเมื่อคืนน่ะ
Aber rauskippen, mal schauen, was da rauskommt.
Ja.
Ja, die Tüte haben sie ja richtig gut gemacht für die Pommes, ne?
Ja.
Hält gar nichts so, ne?
แล้วเจมาไม่ ทานเหรอ
Ich mach schon, ich mach schon.
Da, Ketchup, hier, mal schauen.
Ja, mach nur zu, ich wasche mir die Hände.
Achso, ja. Dann.
ไม่เอาเหรอ
Wir schieben die Pommes ein.
Das ist auch ein bisschen.
Warte, schau, schau, warte. So.
Das ist schön.
Wir machen Pommes einfach auf die Serviette.
น้องเจมล้างมือแล้วเหรอ
Ja. Pommes auf Serviette.
Und jetzt
Moment.
schieben, ne?
Burger drauf. Und die Pommes kannst du ja von der Serviette auch so essen.
Ja, ist gut, ne?
Ketchup hast du hier.
Ketchup haben wir da. Sehr gut. Ich habe immer in Erinnerung gehabt, dass, oh nee, das war das Gemüse da drin. Ich habe immer gedacht, da gab es Gemüse extra.
So.
Nee.
So.
น้องเจมไปหยิบจานมาใส่ตีไอพอแมทอย่าวางอย่างนั้นลูกไป
Nein.
เอาจานใหญ่ดีกว่าไปนู่นจานใหญ่อยู่ฝั่งโน้นลูก
ไม่ใส่อันนี้มาให้
โอเคอย่างนั้นก็ได้ หนูจับกับมือ <laughs> ป้าก็กิน
นะ
<laughs> ป้าก็กินหมดแล้วลูกทำอะไรยังไงให้เนี่ยล้างมือหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
War schon das Video. War noch bei der Manga Geld abgeben.
โอเคโอ้ย นี่ทุกคน
ไม่มีตังค์นะ
ให้เท่าไหร่
อืมให้ 100
วันนี้
ให้150
ให้150เลยเหรอ
อืม
มาม่าเอา100พอเจมเอาไป 50 มาม่าให้เจม 50
นะ ก็ใช้ 50 ก็ให้ยายหรือว่าแม่เองก็พอ
เจมให้ยายเหรออันนี้เอาไปก่อนเผื่อว่ามาม่าสั่งเจมซื้อกับข้าว
นะ ไม่เป็นไร
ฝากเอาไว้เนี่ยฝากเอา
ไม่เป็นไรยังมี
<laughs> อุ้ยนี่น้องเจมให้ตังค์150ตืดคลิปนี้อวดลูกอวดผัว
อืม
<laughs> อวด
Also nur in Job und ich habe kein Geld, nur Rechnung. <laughs>
Dankeschön นะ
Nee, ich hab noch ein bisschen, ne?
กันเตรนเอาแล้วก็คริสต์มาสก็ได้อีกใช่ไหม
อืม ได้แล้วได้อีก
<laughs> ได้แล้วได้อีก โอเคค่ะ bye bye กล้องมามาหน่อยเดียว bye bye ชื่อสวัสดีครับ น้องเจมไหว้เป็นไหมสวัสดีครับเห็นไหมโอ้เก่งป้าป้า bye bye
Bye bye.
เนาะ
<laughs>